โอ้ยหนาวจัดเลยเนี่ย โอ้ยหนาวตัดเลยโอ้ยหนาวจัดเลยไปดูนั่นน่ะดูพี่เล่นน่ะนะ อ๋อ เอ้ยังละปิวลงน่ะล่ม อย่าไปใกล้หมองหันเด้อลูก ล่มได้พี่น้องล่มแห้ง อากาศหนาวเย็นจนเป็นน้ำแข็งนั่นแหละตรงนี้นะที่ไอ้แจ๊กกับไอ้จอดมันเอาออกมาเล่นน่ะน้ำแข็งมันกัดกินอยู่บางหัน หนาว ตามภาษาเด็กหน่อย อ้าว โอ้ยพากันหย่ำกินน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น้ำแข็งที่เขาเอาจากขันตักน้ำน่ะนะ บัดนี้เขาก็เอาไป เทออกแล้วเขาก็ไปกินเด็กหน่อยก็เลย แล้วมามีดูตรงนี้สิ นี่เด็กไม่แต่ก้อนน้ำแข็งตอนนี้เห็นไหม นี่ก้อนน้ำแข็งตอนนี้แจ๊กอ่ะนี่แจ๊กนี่ เห็นน้ำแข็งนี่ เห็นไหม เห็นน้ำแข็งไหม โอ้ยหนาว อากาศแช่แข็งแล้ว เพราะตอนเช้าเขาก็สิมีหิมะแบบโปรยโปรยโปรยบางที่สุดเลยล่ะบางเบาที่สุด ก็โชคดีอยู่ค่อยว่าปีนี้อันตัวไอ้ท่านว่าล่ะหิมะยังบ่ขาวดีคัก ขอบ่สอบ สอบความงามมันอยู่แต่ว่าก็บ่สอบความหนาวนะพี่น้องแต่มันโชคดีปกติข่อยต้องเอามากวาดหิมะแล้วหน้าบ้านน่ะโอ้โห นี่ไอ้ธันวาโอ้ยดีคักอย่ามาเด้อขอให้หนาวหนาวสุดแข็งแบบนี้แหละแต่ว่าอย่าให้มีหิมะเลยไปหันว่านี่ลำบาก โอ้ย หนาว ถ้าหน้าหนาวย่ามได้ข่อยปวดจมูกพี่น้องหูตาข้อจมูกนี่แหละเป็นโรคผื่นขึ้นเต็มหน้าเป็นภูมิแพ้เนาะ แล้วก็อันนั้น ไอเลือดจมูกเนี่ยออกตลอดกำเดาเนี่ยมันตึงมันแห้งหลายหน้าเนี่ยบ่แห้ง แห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยวแต่ว่าหน้าบ่ตอบเด้อพี่น้อง โอ้ยต้นหว่านหางจระเข้พี่น้องลืมเอาเข้าบ้าน มันหนาวมันเนาะ แข็งเบิดจนหางจระเข้โอ้ย อีหยังน่ะเนาะบ้านเว้าภาษาอีหยังน่ะว่านหางจระเข้ข่อยนี่ <laughs> พุ่นน่ะบาด ทางเข้าเอิดเติดอยู่พุ่นพี่น้อง หนาวคักเอ้ย นี่ หางจระเข้ มันน้ำมันเข่าเนาะพี่น้องอากาศมันหนาวเนาะเห็นว่าโอ้ยแข็งสมบอกอ้าว แช่แข็งเลยตอนนี้หางจระเข้แช่แข็ง น้ำแข็งเกาะข้างในน่ะแม่นี่ แช่เย็นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่านหางจระเข้แช่เย็นกินได้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ อากาศมันเย็น อากาศเย็น เย็นแห้งๆนะพี่น้องแสบหน้าแสบตานะพี่น้อง แล้วทีนี้นะอ้าวใครเอากำมังแม่ไปตรงนั้นนะไอ้แจ็ค ลูกก็ดื้อดื้อบางเนี่ยมันขับกระมังหน่อยไปนะ เตะดากเด็กหน่อยกันนะ หนาวแต่อากาศแช่แข็งนะพี่น้องข้างนอก เป็นจังสี่ตัวเนี่ย กระโปน้ำ ถึงแดดแต่ก็ไม่ช่วยอะไรเด้อพี่น้องช่วยแค่แสงสว่างแต่ว่าความหนาวเย็นน่ะ บ่ได้ให้ความอุ่นเลย หนาวมาก ก็พาหมาออกบ้านธรรมดานะพี่น้อง บ่ได้เลาะป่าห่วยบ่แม่นเกือบอาทิตย์ละบ่ 4-5 มื้อแล้วเด้อพี่น้องยังไม่เข้าป่า เพราะว่า <coughs> มันบ่มีอันนั้นมันบ่มีเห็ดให้หาข่อยก็เลยบ่เข้าไปเบิ่งหั้นนะ แต่ว่าก็สิย่างไปเลาะอยู่ดอกพอได้ถ่ายคลิปพอได้เว้าคนเดียวหั้นนะ ก็สิย่างไปเบิ่งเที่ยเห็นนั่นเห็นนี่เนาะได้เห็นสัตว์เห็นหยัง โอ้ผุนกินน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็นไหมอากาศเย็นเย็นขนาดที่ว่าวางน้ำไว้ข้างนอกน่ะเป็นน้ำแข็งบางที่บักแกกมันกินนะพี่น้องเบิ่งเอา อากาศหนาวแค่ไหน นี่จะให้ดูตรงนี้นะ นี่ที่หมามันไอโยนทิ้งไว้เนี่ย นี่เห็นบ่ นี่ น้ำแข็งนะพี่น้องเห็นบ่นี่ อากาศแช่แข็งนี่เห็นน้ำในขันนะนี่ แล้วทีนี้มันคว่ำลงอ่ะเนาะว่าแกกมันคว่ำลง <laughs> เอ้า เอ้า จัด นั่นน้ำแข็งก้อนเบ้อเร่อเลยนะ โอ้ยเห็นอย่างนั้นน่ะ เพิ่นน่ะน้องเพิ่นดีใจคักถ้าแม่พาออกบ้านพี่น้อง ข่อยละหนาวว่าซั่นนี่ลูกก็บ่มัก ลูกก็มักออกนอกบ้าน แม่ก็หนาวบ่ไหว อยากให้แม่พาออกแต่บ้าน คนน่ะเพิ่นมีความสุข ถ้าคาบไม้คาบไหลมาเล่นนั่นล่ะ คือมีความสุขที่สุดนั่นล่ะเขาอะ คือว่าดีใจ แสดงถึงความดีใจที่แม่ออกมาเล่นด้วย อยู่ข้างนอกนะ แม่หนาวแล้ว แม่เข้าบ้านเลยนะ โอ้น่ะ เต้นดองดองดองแดงอยู่นี่ เขาขนหลายเขาก็บ่หนาวแล้วเนาะ เขาก็มัก พอไปอยู่ในบ้านนี่ เปิดความอุ่นให้เขาก็บ่เอา เขาหนาว เขาฮ้อนเขา แกร้อนเขาน่ะเนาะ แต่แม่สั่นแล้วเอ้ย หนาวหนาวเว้ย เข้าไปดูซีรีส์จีนดีกว่ามั้ง ตื่นขึ้นก็ดูแล้วเป็นเรื่องหนึ่ง โอ้ย นี่ดาวล่มแนวนี่เหรอ มันอันนั้นบ่ได้ มันเผาขยะไม่ได้มาหลายวันแล้ว แบบเราอยากจะเผาขยะนะ เราชอบเผาขยะ แต่มันทำไม่ได้ เพราะมันลม เพราะว่าแห้งไปหมดเนี่ย มันอันตรายเสี่ยงมากๆ